สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2564 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ ส่วนเพื่อนๆใน TikTok นะคะ สามารถปัดทางด้านขวา แล้วไปที่หน้าช่องแม่หมอได้เลย จะมีโลโก้รูป YouTube อยู่ที่หน้าช่องแม่หมอ จิ้มที่ลิงก์ได้เลยนะคะ จะไปยัง YouTube แม่หมอจะมีคลิปเต็มของราศีต่างๆ ในเดือนต่างๆ อยู่เต็มเลย สามารถเข้าไปรับชมที่นั่นได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอ energy หน้าไพ่ด้วยนะคะ Five of Pentacles The Hangman ห้าถ้วย The Moon The World สามถ้วย ขอไพ่พิเศษหนึ่งใบนะคะ หนึ่งไม้เท้า ก็ ก่อนอื่นเลยที่จะไปเรื่องความรัก แกก็ต้องขอพยากรณ์ว่า ดวงชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายอย่าง กระทันหัน และดูเหมือนว่าจะเป็นรายจ่ายที่ ยิบย่อย แล้วก็เกินความคาดหมาย เป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันนะคะ แต่มันเป็นการเสียทรัพย์ในสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะจิปาถะบอกเลยอะแล้วมันไม่ได้เสียแค่ต้นเดือนปลายเดือนนะ ไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุให้เสียเงินตลอดทั้งเดือนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พัก ข้าวของเครื่องใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าของสิ่งต่างๆของคุณนะมีเกณฑ์ชำรุดเสียหาย หรือว่าผุพังได้ รวมไปถึงขั้นรถยนต์รถจักรยานยนต์ด้วย นะคะ มีเกณฑ์เสียเงินกระทันหันทั้งเดือนเลย ภาพรวมดวงของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคม 2564 นี้ พอมาดูเรื่องความรัก ก็ต้องบอกว่าความรักในเดือนนี้ของชาวราศีเมษเนี่ย ไพ่ชุดที่แกเปิดน้ำหนักไปทางคนมีคู่นะคะ มันจะเป็น energy ในความรู้สึกที่คุณมักจะอยู่ในวงจรของความรู้สึก ของการเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องทนกับคนรักคู่รักของคุณ คนรักคู่รักของคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยและไม่เคยที่จะมีการปฏิวัติหรือปฏิรูปตัวเอง ในการกระเตื้องหรือแอคทีฟตัวเองมากเท่าไหร่นัก เรียกได้ว่าเป็นจังหวะในการใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆ ไม่ได้กังวลอะไร ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็สู้ไปวันต่อวัน ในขณะที่คุณนั้นมีความคิด มีความอ่านถึงการมองการไกล ความมั่นคงในชีวิต ที่มันนอกเหนือกับคำว่าความรัก เลยทำให้ในช่วงนี้ จริงๆคุณไม่ได้ทะเลาะกันบ่อยนะ ในสิ่งที่ไพ่ขึ้น แต่สิ่งที่ไพ่ขึ้นคือมันเป็นฟีลว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ อึดอัด แล้วก็บอกไม่ถูก ตกอยู่ในสภาวะที่ต้องทนน่ะ คนของคุณเขาก็นิ่งใช่ไหม คุณพูดอะไร คุณสื่อสารอะไรไปเขาก็นิ่ง ไม่ได้โต้ตอบ ไม่ได้โต้เถียง ไม่ได้ขัดแย้ง ไม่ได้อะไรเลย เฉยนิ่งอย่างเดียวเลย นะคะ คุณก็พูดแล้วก็ปรามาสไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็เหมือนเป็นการเทน้ำลงทรายอะเนาะ เทเท่าไหร่ก็อยู่ในสภาวะที่เติมไม่เต็มเสียที พูดบอกอะไร ก็ไม่ทำนะคะ เหนื่อยเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่ขึ้นก็คือในเร็วๆนี้อาจจะเป็นช่วงปลายเดือน เดี๋ยวจะมีการขยับขยายบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคนรักคู่รักของคุณ แล้วดูเหมือนว่ามันจะไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี แล้วก็กระชับ แล้วก็ไปในทิศทางที่มันค่อนข้าง work มาก คนคนนี้ของคุณบอกเลยว่า ยิ่งบอก ยิ่งว่า ยิ่งจี้ ยิ่งไม่ทำ ถ้าเมื่อไหร่ที่ถึงเวลาที่เขาอยากทำ เขาจะทำ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เวลาทำอะไร น่าจะอาศัยแรงจูงใจ บวกกับแรงบันดาลใจถึงจะทำ ถ้าไม่มี feeling หรือถ้าไม่มีอะไรที่สื่อในการนำหรือการทำเมื่อนั้น คนคนนี้น่าจะไม่ทำ คนคนนี้น่าจะไม่สื่อในการที่แสดงอะไรออกไปเลยแม้แต่น้อยนะคะ แต่ปลายเดือนมีจังหวะที่เขาจะ active แล้วก็ขยับขยายมากกว่านี้ด้วยตัวของเขาเอง และไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีขึ้นมากๆ อะไรที่คุณเหนื่อยมาก่อนหน้านี้มากๆกับการที่พูดเท่าไหร่ เขาก็ไม่ฟัง เขาจะดีขึ้น active ขึ้น แต่ไม่ได้ดีขึ้นเพราะคุณนะ ดีขึ้น active ขึ้น เพราะตัวของเขาเองอยากปฏิวัติตัวเองเท่านั้นนะคะ แก้ขอไพ่หน่อยสิคะแล้วอย่างนี้ ไพ่ต้องการบอกอะไรชาวราศีเมษลัคนาเมษอีกไหมคะเป็นดวงประจำเดือนตุลาคม 2564 นี้แม่หมอขอไพ่ด้วยค่ะ นอกจากเบื่อกับความรักเบื่อคู่รักที่เขาไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ The Lovers The Strength Page of Swords Seven of Wands Six of Wands Four of Wands แสดงว่าก่อนหน้านี้คุณมีการคิดที่อยากจะเลิกหรือว่าอยากทิ้งเขาแน่ๆเลยอะถ้าไม่ใช่แกต้องขออภัยนะคะแม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่นะอย่าโกรธอย่าเกลียดแม่หมอนะ ก็ ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีโปรเจกต์หรือมีการคิดที่แบบเบื่อละ อยากเลิกแน่เลยอะไพ่ขึ้นขนาดนี้ แต่สิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คือ คนนี้คือคนของคุณแล้วล่ะค่ะ รักกันบ้าง ทะเลาะกันบ้าง มีปัญหากันบ้าง แต่ทุกครั้งอะ มันก็จะมีอะไรที่ทำให้คุณกับเขาต้อง กลับมา หากันเสมอในทุกๆครั้ง ไพ่ไม่ได้ขึ้นบอกว่ามีใครขอโทษใคร ไพ่ไม่ได้ขึ้นบอกว่ามีใครยอมใคร แต่สิ่งที่ไพ่ขึ้นก็คือมันเป็นความรู้สึกที่สื่อออกไป ในเรื่องของความรัก แล้วก็นำกันไปสู่ในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่สามารถขยับขยาย แล้วก็เข้าใจกันได้ในท้ายที่สุด คุณสองคนต่อให้ทะเลาะกันยังไง หรือมีปัญหากันแค่ไหน ท้ายที่สุดแล้ว ก็หนีกันไม่พ้นอยู่ดี แล้วก็ต้องกลับมารักกันเสมอตลอดเลย เหมือนจักรวาลกำหนดมาแล้วให้คุณสองคนเป็นคู่กัน ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ตาม แต่อย่างไรเสียก็ต้องใช้ชีวิตด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็ก้าวผ่านทุกๆเรื่องราวไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ด้วยกันอยู่ดี ในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนตามหน้าไพ่ นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย